Bring that beat back.
วันนี้ผมก็จะมาสอนทำอินโทรนะครับผม ขั้นแรกกดเข้ามาใน Google แล้วพิมพ์คำว่า intro พอเข้ามาให้กดลิงก์อันแรกสุด intro can นะครับ กดเข้าไป เรามาเจอกับหน้านี้ ให้กดตรงมุมซ้ายมือสุดเลยครับ ข้างบน นี่จุดหลายๆจุด แล้วกดอันที่สองพอเข้ามาหน้านี้ให้เราเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงสุด แล้วกดตรงนี้นะครับ ข้างล่างสุดตรงนี้ พอเข้ามาหน้านี้ก็จะเป็นอินโทรหลายรูปแบบให้เราเลือกว่าจะเอาแบบไหน มีเยอะครับ เยอะมาก มีเยอะมากครับ สมมติผมจะเลือกเอาอัน ลองเอาอันนี้ดูก่อน แล้วกดตรงนี้นะครับ นี่ ลองดูก่อนครับว่าเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้แล้วก็โอเค แล้วก็กดตรงนี้ครับ สี่เหลี่ยม กล่องสี่เหลี่ยม ถ้าเราเลื่อนตรงนี้นี่มันเลื่อนไม่ได้นะครับ นี่เราต้องเลื่อนตรงนี้นี่ เพราะมันจะสลับกับอย่างอื่น เลื่อนอย่างนี้ ให้เราหาตั้งชื่อเป็นของตัวเองนะครับ ตั้งชื่อตรงอินโทรเราเลื่อนหาเลื่อนหาแต่ละอันมันจะไม่เหมือนกัน พวกนี้ก็จะเป็นปรับขององศาตั้งแต่ละบล็อกหรือแต่ละมุมที่มันหักยังไงฮะ เราเลื่อนหาชื่อ นี่เจอชื่อแล้ว ก็พิมพ์ชื่ออะไรก็ได้ครับ สมมติผมพิมพ์ชื่อช่องผมแล้วกันนี่ก็จะขึ้นอันนี้คือชื่อด้านหลังนะ ส่วนนี้ก็เป็นด้านหน้านี่ นี่ครับ มาดูจะเป็นยังไง นี่ได้แล้วครับ เปลี่ยน นี่ไหมกรีนแบงค์ได้แล้วครับผม แล้วถ้าเกิดจะกดดาวน์โหลดไฟล์ก็กดตรงที่รูปดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกคุณภาพว่าจะเอาขนาดเอาดีแบบไหน เอาจะแบบกูดหรืออะไรยังไง ผมขอเอากูดก่อนแล้วกัน เอาธรรมดาก่อน ผมไม่ได้ใช้ แล้วก็กดงี้รอมันดาวน์โหลดนะครับ บางครั้งมันก็จะนานมากครับ ถ้าเกิดเราแต่งเยอะ แต่งสี แต่งเวลาให้มันหมุนแบบไหน หมุนฝั่งไหน นี่รอมันเต็ม พอใกล้จะโหลดเสร็จก็รอนะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่ง ให้เรากดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดเลยครับ ดาวน์โหลดวิดีโอ นี่ รอนะครับ ถ้าเป็นอันนี้รอแป๊บหนึ่ง มันจะขึ้นด้านล่าง นี่อย่างนี้ ดาวน์โหลด โอ้ครับ อย่างนี้ว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ เปิดไปดูก่อน ปึ๊บ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม แล้วก็อยากให้ผมสอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผม โอเคครับ